สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ที่เราสวดทุกวัน เราตื่นนอนตอนเช้า แล้วเราก็สอนลูกหลานของเรา ให้เขารู้จักสวด เราพยายามปลูกฝังความเชื่อคาทอลิกให้กับเขา ความเชื่อที่เราเองก็ได้รับมาจากพ่อแม่ของเรานะพี่น้องนะ และเราก็ยังรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ศรัทธาเท่ากับพวกท่านเลย กระนั้นก็ดีจากที่เราใช้ชีวิตมาจนถึงเดี๋ยวนี้ เรารู้แล้วว่าถ้าไม่มีพระ ชีวิตเราคงต้องแย่ไปมากกว่านี้พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้น เราเองถึงจะไม่ศรัทธาเท่าพ่อแม่ของเรานะ แต่เราเนี่ยตระหนักรู้ด้วยตัวเราเองแล้วว่าที่พ่อแม่ท่านสอนให้เราสวด ไปวัด เมื่อสมัยเราเป็นเด็ก แล้วเราก็ขี้เกียจ ไม่อยากสวด ไม่อยากจะไปวัด มาบัดนี้เพราะชีวิตมันไม่ง่ายเลย มีอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเราและคนรอบตัวเรามากมาย ซึ่งดิ้นรนแก้ไขเท่าไร ต่อให้เก่งกล้าสามารถ มีความรู้สารพัดจะจัดการทุกอย่างแค่ไหน สุดท้ายก็ยังต้องเหนื่อยล้าสาหัสอยู่ดี ดังนั้น จากที่ลองดีมาทั้งชีวิตแล้วทำอะไรไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก สู้กลับมาเชื่อไว้ใจพระและเปลี่ยนจากสู้แบบคนเอาตัวรอดทั่วไป มาเป็นคนที่มีใจให้คนอื่นอย่างที่พระสอนดีกว่าทำอย่างที่พ่อแม่เราท่านทำมาให้ดูนั่นแหละ ค่อยๆเรียนรู้จากอดีตที่ท่านทำมา ถึงจะไม่สมบูรณ์นัก เพราะว่าไม่มีใครเป็นคนครบสมบูรณ์หรอกพี่น้อง ก็มีข้อบกพร่อง แต่พวกท่านสำคัญตรงที่พยายามอย่างที่พระสอนว่าพยายามเท่านั้นน่ะ พอแล้ว แต่ก็ยังดูว่ามีความเชื่อแบบงูงูปลาปลา มากกว่าที่เราไม่เอาพระเอาเจ้าอะไรเลย อย่างทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก เราเลยตัดสินใจย้อนกลับมาทำอย่างที่พ่อแม่สอนเราให้สวด ให้ไปวัด แล้วเราก็กลับไปเอาพระธรรมคำสอน ที่แต่ก่อนเราไม่ค่อยอยากจะใส่ใจพี่น้อง ไม่เคยคิดว่ามันดี ไม่เคยสนใจจะฟังเลยด้วยซ้ำ ไปวัด ก็ไปอย่างนั้นเอง ไม่ไปเดี๋ยวก็เดือดร้อน ต้องมานั่งฟังพ่อแม่บ่น ก็ไปไปมันอย่างนั้น เราไม่เคยสวดเลย เพราะเราไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีพระ เราไม่เชื่อว่าสวดแล้ว มันจะได้อะไรจริง มันเหมือนคนขี้เกียจไม่เอาไหนมากกว่า เราคิดว่าคนเรามันต้องพึ่งพาตัวเอง มันถึงจะถูก ไม่ใช่มานั่งสวดไม่เข้าท่า สวดแล้วไม่ทำอะไร มันจะได้อย่างที่ต้องการไหม มันก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าทำอะไรเราก็จะได้อย่างนั้น แม้เราไม่สวด เพราะฉะนั้น เราแค่เชื่อพระ จะสวดหาพระก็ได้ ตามใจพ่อแม่ แต่เราไม่เคยหวังอะไรจากการสวดจริงๆจังๆ แต่มาบัดนี้เราผ่านอะไรมาเยอะ เราไม่ดื้อเหมือนเดิมอีกแล้ว เราไม่อ้างเหตุผลแย่ๆกับพระ และกับตัวเองอย่างนั้นอีกแล้ว เรารู้ว่าคนเรา ต้องดิ้นรนออกแรง แต่เราจะไม่ดูถูกพระว่าไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะ เราเจอเองกับตัวว่ามันคนละเรื่องกัน กับการที่เราจะต้องออกแรงของเรา นั่นถูกแล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องไปหลู่เกียรติพระ ด้วยการบอกว่าไม่หวังความช่วยเหลือจากพระองค์นี่ มาวันนี้ เรารู้ว่าเรากับพระ ร่วมมือกันได้ และพระ ไม่ได้ดูถูกเราด้วยการมาให้อะไรทางโลกกับเราสักหน่อยนึง สิ่งที่พระให้ มันสูงกว่านั้น มันคือพระพร ซึ่งมาวันนี้เรารู้แล้วที่พ่อแม่ท่านสอนให้เราสวดหาพระ ไปวัดไปหาพระ ก็เพื่อไปขอพระพระพรนั้นจากพระ พระพรที่จะช่วยให้เรามีความสุข ในการมีชีวิตที่ต่อสู้ดิ้นรนตามหน้าที่ของเรานั้นน่ะ ความสุขแบบสวรรค์ที่เข้าใจชีวิต เข้าใจชีวิต ความสุขแบบสวรรค์ที่เข้าใจชีวิต ที่มันมีเรื่องเข้ามาไม่หยุด แล้วคนเรามันมีเหนื่อยมีท้อ เข้าใจตัวเอง ที่เหนื่อยล้าเป็น เพราะฉะนั้นเรามีพร ให้มีความสุข ที่สามารถ จะเข้าใจตัวเองที่เหนื่อยล้าเป็น เราจะได้ไม่ต้องดิ้นรนเพียงลำพัง เรามีพระที่หวังดีเอาใจช่วย เข้าใจคนด้วยกันที่เขา ก็แย่พอๆกันกับเรา และค้นพบว่าการดิ้นรนไปพร้อมกันกับคนอื่น มันมีความสุข อย่างที่อธิบายไม่ถูกเลย โลกมันดูสวยงาม น่าอยู่ขึ้น เพราะฉะนั้น เราจึงย้อนกลับมาสวด มาเข้าวัด ตามที่พ่อแม่ ซึ่งสำหรับหลายๆคน ท่านจากเราไปแล้ว สำหรับหลายคนอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และปากเปียกปากแฉะกับเรา แต่เราไม่เคยฟัง มาบัดนี้เรายังมีโอกาสทำให้ท่านชื่นใจด้วยการฟังท่าน เราย้อนกลับมาสวด มาเข้าวัด เพราะเราค้นพบด้วยประสบการณ์ชีวิตของเราว่า ที่ท่านสอนให้เราสวด สอนให้เราเข้าวัด ก็เพื่ออะไรที่อธิบายยาก จับต้องไม่ได้ แต่เป็นความสุขที่อยู่เหนือความเป็นไปในโลก ที่หาไม่ได้ จากการออกแรงดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ ออกแรงแก้ปัญหา ทั้งในครอบครัว อาชีพการงาน ในทุกเรื่องสารพัดร้อยแปดในชีวิตคน ด้วยการออกแรงของเรา เรายังหาความสุขสงบไม่ได้เลย แต่เมื่อเรากลับมาสวด มาเข้าวัด ด้วยหัวใจใหม่ที่ค้นพบความจริงแล้วนี้ เรา กลับพบความสุขนั้นได้ ความสุขที่บรรยายอยู่ในหนังสือวิวรณ์ บทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสี่ที่ว่า มีผู้คนมากมายที่มีชัยเหนือสัตว์ร้ายในชีวิต พวกท่านถือพิณขับร้องบรรเลงเพลงของโมเสส โมเสสที่พาชาวยิวออกจากอียิปต์ ข้ามทะเลแดง พ้นความอดอยากในถิ่นทุรกันดาร มีมานากิน มีน้ำไหลจากก้อนหิน ผ่านอุปสรรคร้อยแปดจากข้าศึกที่รออยู่ข้างหน้าระหว่างการเดินทางไปแผ่นดินพระสัญญา ชัยชนะนั้น คือชัยชนะที่ไม่ใช่มาจากความเก่งกล้า แบบที่เราเคยคิดแต่แรก ว่าอยากได้อะไรต้องออกแรงเองพี่น้อง จะมัวไปนั่งสวดขอพระไม่ได้เรื่องหรอก แล้วพอเราไปใช้ชีวิตเข้า เราจึงพบว่ามันไม่ง่าย อย่างที่เราคิดว่ามันง่ายเลยนะชีวิตน่ะ เก่งแค่ไหนก็มีวันล้าวันท้อ แล้วเราจึงย้อนกลับมาสวด มาเข้าวัด และมาเก่งด้วยวิธีของพระ พระที่ลงมาสอนวิธีการใช้ชีวิต แบบไม่ต้องเก่งเพื่อเอาชนะคนอื่น แต่สอนวิธีใช้ชีวิตที่จะเก่งในการที่จะหาทางอยู่กับชีวิต อย่างไม่แข็งขืนเกินไป ยอมรับสิ่งที่จะเป็นไป ทำเท่าที่ต้องทำ ที่เหลือมีที่เหลือด้วย ให้เชื่อมั่นว่าชีวิตเราเป็นของพระ พระจะดูแลเราเอง อย่ากังวลจนเกินไป แล้วในอนาคตเราจะกลับไปอยู่กับพระ ส่วนเรื่องกับผู้คน อย่าใช้ชีวิตแบบเดิม ที่เอาตัวรอดของเราคนเดียว แต่ให้ทำอะไรก็ตามในชีวิต โดยต้องสนใจเอาใจใส่ที่จะช่วยประคับประคองคนอื่นๆไปพร้อมๆกันไปด้วย อย่าเอาแต่ตัวรอดของตัวคนเดียว ทำอะไรก็ให้นึกถึงหัวอกคนอื่นเขาด้วย เขาจะดีไม่ดี คิดถูกคิดผิดอย่างไร เราก็ต้องอย่าไปรังเกียจรังงอนเขา เขาจะยังคิดไม่ได้ คิดไม่ถูกอย่างไรก็ตามที จนบัดนี้แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไข จนเราส่วนใหญ่จะแย่กันหมดแล้ว เราก็ต้องไม่ไปจงเกลียดจงชังอะไรเขา อย่ารวมหัวกันไปเกลียดเขา แล้วคิดว่านั่นจะดี จะช่วยให้สังคมดีขึ้น อย่าทำ มันไม่ต่างอะไรจากที่เขาทำหรอก คือก็เราก็คือเราก็เอาความคิดของเราเอง จะเอาแต่เรื่องที่เรารอด คนกลุ่มหนึ่งรอด อย่าทำ แต่ให้ยอมอดทนแบกไม้กางเขนตรงนั้น อย่างที่พระเยซูเจ้ายอมแบกไม้กางเขน และไปให้เขาตรึงตายทุกวัน นั่นแหละ คือหนทางชีวิตใหม่ หลังจากที่เราตัดสินใจจะไปสวด ไปเข้าวัด อย่างที่พ่อแม่ของเราสอน แล้วเราเพิ่งจะมาคิดได้เอาตอนเนี้ย เมื่อเราตัดสินใจจะสวด จะเข้าวัด นั่นก็หมายความว่า เราตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของเราใหม่ด้วยนั่นเอง แล้วเราจะพบชัยชนะ ในการใช้ชีวิตของเราขึ้นมาทันทีเลยพี่น้อง และเมื่อเราพบความจริงนี้ด้วยตัวเราเองแล้ว เราก็เลยอยากจะพาลูกหลานเรามาเรียนคำสอนกันไงล่ะ ทั้งๆที่ทุกวันนี้ จะพามาเรียนไม่ง่ายอย่างแต่ก่อนเสียแล้ว แต่อย่าไปคิดอะไรเรื่องง่ายยากพวกนี้เลยนะพี่น้องนะ ก็ดูสมัยเราสิ ถูกบังคับให้มาเรียนคำสอนกันได้ง่ายๆ แล้วพวกเราเอากันเสียที่ไหนเล่า จริงหรือเปล่า กว่าจะคิดกันได้นะพี่น้อง ก็ทะเลถลายหัวหกก้นขวิดกันเสียยกใหญ่ไม่ใช่เหรอ จริงว่า เพราะฉะนั้น ถึงวันนี้ หาจังหวะพาลูกหลานมาเรียนคำสอนสวด สอนให้เขาสวด ให้เข้าวัดกันยาก แต่เดี๋ยวก็ค้นพบความจริงเข้าใจชีวิตได้ดิบได้ดีในความเชื่อกันเองนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก พระอยู่ตรงนี้นี่แหละพี่น้องไม่ได้ไปไหนเลย พระองค์ไม่ได้ไปไหนหรอก หรือ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนดีด้วยวิธีนี้ ก็มีวิธีเป็นคนดีวิธีอื่น ถมถืดไป ดูอย่างคนดีๆหลายคนในโลกอะพี่น้อง เขาก็ไม่ได้รู้จักพระสักหน่อยไง แต่เขาก็เป็นคนดีแสนจะดีไม่ใช่หรือ ถึงเขาจะไม่รู้จักพระ แต่สำหรับพระ เขาทุกคนเป็นลูกของพระองค์หมด พระองค์ย่อมมีวิธีสื่อสารความดีในหัวใจเขาได้เอง พระองค์ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้สักหน่อย ทรงมีหนทางของพระองค์ และทรงให้เวลาทุกคน มากเท่าที่เขาต้องการในชีวิต เพื่อที่เขาจะค้นพบด้วยตัวเอง ว่าสิ่งที่พระองค์บอกด้วยความรัก ความหวังดีนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเขาจริงๆ พระ มิได้ยัดเยียดบังคับ ว่าจะต้องคิดอย่างนี้ จะต้องวิธีการนี้ วิธีการไหนอย่างเดียวอะไรทั้งนั้นเลย จะเป็นคริสต์ หรือไม่เป็น จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ จะไม่อยากจะดีกับใครเลยด้วย ตอนนี้ก็ยังได้ อยากจะเอาของตัวเองอย่างนี้แล้วคิดว่ามันดี ก็ตามใจเลย ไม่ได้ตามใจเพราะประชดด้วยนะ ถึงพวกเราคนอื่นจะต้องทนมากแค่ไหน ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องทนกันอยู่แล้ว เพราะจุดประสงค์ของการที่บอกว่าจะเป็นคนดี คือต้องทนกันด้วยความรัก ไม่ใช่เพื่อความสำเร็จในชีวิตอะไร การทนกันด้วยความรัก คือความสำเร็จในชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่ความสำเร็จอื่นใด เพราะฉะนั้นนะพี่น้องที่รัก อยากเป็นอะไร และอยากจะคิดตัดสินใจ เลือกว่าอะไรดี นานแค่ไหนก็ได้ ตามใจทั้งนั้นหมด แค่อยากให้รู้ว่า ที่บอกแนะว่าอะไรดีไม่ดีมาทั้งหมดนั้นน่ะ มันดีกับตัวพวกเราเอง เท่านั้น ไม่ใช่จะดีสำหรับพระเพิ่มเติมพิเศษอะไรตรงไหนทั้งสิ้นเลย ทุกอย่างเพื่อเราล้วนๆ เพราะฉะนั้น ขออย่าได้มองความรัก ความหวังดีของพระองค์ในแง่ไม่ดี คิดว่าจะบังคับไม่ให้เป็นตัวของตัวเองกันเลย หนังสือวิวรณ์บทที่สิบห้า ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ